อนิเมะมหาเวทผนึกมารซีซั่น2 EP 20 บอกตามตรงนะฮะ แม่งอย่างเอาจัดๆ และต้องขอบอกก่อนนะฮะ ว่าถ้าเกิดใครที่เข้ามาดูคลิปนี้และตัวเองเนี่ยยังไม่อยากโดน spoil เนื้อหาถึงมังงะก็ปิดก่อนเลย เพราะว่าเนื้อหาที่ผมกำลังจะพูดเนี่ยมันจะมีการพูดยาวไปถึงตัวของมังงะตอนล่าสุดเลยทีเดียว โอเคงั้นเรามาต่อกันดีกว่า คือในตอนแรกนะฮะที่เราได้มีการคิดว่าโอ้โหแมปป้าหลังจากนี้จะเผาแต่ปรากฏว่า EP 20 ของซีซั่น2เนี่ยทำออกมาดีเลยนะ ที่ชอบมากสุดคงจะเป็นตอนท้ายที่โทโดแม่งกำลังใช้ Black Flash หรือว่าโคคุเซนนั่นแหละ ภาพฉากตอนนั้นคือแม่งอย่างเอาจัดนะฮะถ้าเกิดคุณลองไปดูเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Facebook คนไทย หรือว่า YouTube Reaction หรือว่าจะเป็น Reddit หรืออะไรก็ตามแต่ คุณจะเห็นคำคำหนึ่งนะฮะที่คล้ายกันมาก นี่มันออไม้แห่งโลกจุจุจุใช่เลยนะฮะ แสงสีจัดเต็มนี่มันออไม้ชัดๆ และที่จัดเต็มไม่ต่างกันเลยคือนักพากย์ยูจิกับนักพากย์ของไมโตะในตอนนี้ คือแบบไม่รู้จะพูดยังไง แต่ว่าแบบฉากอารมณ์ในตอนนี้เนี่ยแม่งตัดไป3อารมณ์เลยนะ แบบตอนแรกก็คือมาแบบเศร้าๆเลยฮะโนบาระตายต่อหน้าต่อตาอะไรอย่างเงี้ยสักพักมีการย้อนอดีตนึกถึงในตอนที่ทำเสื้อของอาจารย์โกโจเลอะต้องมาซับกันอันนั้นก็เป็นฉากหัวเราะและฉากนึงเลยคือฉากที่โทโดได้มีการปรากฏมา อันนี้ไอ้เหี้ยโทโดแม่งเท่จัดๆเลยเว้ยพอแม่งเท่ปุ๊บแม่งฉุดยูจิขึ้นมาจากเหวอีกยูจิก็คือแบบแน่วแน่เลยทีนี้ กลายเป็นว่าโอ้โหมังงะนะตอนนี้1ตอน3อารมณ์กันเลยทีเดียว ผมไปดู reaction ใน YouTube มาประมาณ 2-3 ท่านได้นะฮะต้องยอมรับว่าบางคนเนี่ยบีบน้ำตาออกมาในตอนที่ตัวของยูจิเนี่ยทำท่าทางเศร้า กับเหตุการณ์การตายของโนบาระและส่วนมากพูดเป็นเสียงเดียวกันนะฮะ I hate him มาฮิโตะคือแบบไอ้เหี้ยกูเกลียดมึงมากไมโตะไอ้สัตว์นักพากย์ไมโตะในตอนนี้คือพากย์ชั่วมากไอ้เหี้ยนึกว่าตัวละครไมโตะแม่งพูดเองออกมาจากปากอะไรอย่างเงี้ยคือแบบบทของตัวละครไมโตะนี่แบบคือเข้าถึงจัดๆพอเราพูดถึงข้อดีกันแล้วก็ต้องพูดถึงข้อเสียกันบ้าง ข้อเสียมังงะในตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะฮะ มันจะมีบางจุดหรือบางวินาทีที่เราเห็นนี่แหละที่ภาพมันไม่ได้สวยมากขนาดนั้น และอย่างเลยคือตอนสลับตัวอะไรเงี้ยที่โทโดมันใช้วูกี้วูกี้อ่ะ อย่างน้อยตอนที่โทโดมันกะใช้อะไรสลับตัวก้อนหินเนี่ย ผมว่าก้อนหินบางทีมันแลดูก็เป็นก้อนหินไปเลยอ่ะ มันไม่ได้เหมือนเป็นก้อนหินที่มีการเคลือบพลังไสยเวทไว้อ่ะ คุณอย่าลืมนะว่าพลังอาคมของโทโดเนี่ยใช้ในการสลับสิ่งที่มีพลังงานคำสาป ดังนั้นแล้วก้อนหินปกติมันไม่มีพลังงานคำสาปแน่ๆ แต่เราจะเห็นนะฮะฉากในการสลับตัวก้อนหินกับยูจิอะไรเงี้ย ซึ่งในความจริงแล้วก้อนหินก้อนนั้นเนี่ยมันควรเคลือบพลังงานคำสาปไว้ถูกปะล่ะ เพราะฉะนั้นแล้วผมเนี่ยถึงได้บอกว่าจริงๆแล้วการสลับตัวก้อนหินทุกๆก้อนหินเนี่ยมันควรจะมีพลังงานคำสาปเคลือบไปด้วย พอถ้าเกิดเราไปเห็นคอมเมนต์จาก Reddit นะฮะบางคนก็ยังงงๆอยู่ว่าเอ๊ะมันยังไงวะ แต่ก็นั่นแหละขอให้เรารู้กันว่าพลังอาคมของโทโดเนี่ยสามารถสลับสิ่งที่มีพลังงานคำสาปเท่านั้นอ่ะต่อมาเรามาดูคำถามหรือว่าคอมเมนต์น่าสนใจในอนิเมะ EP นี้ เรื่องแรกเลยคือเรื่องของโนบาระอย่างที่เราเห็นในอนิเมะ EP ก่อนและ EP นี้อนิเมะ EP ก่อนคือโนบาระต้องตาแตกถ้าเกิดอิงจากภาพของมังงะนะมังงะคือแบบเป็นภาพที่แบบโอ้โหโคตร damage และ savage สัสๆหมายถึงแบบมันรุนแรงอ่ะเพราะเป็นฉากที่ลูกตาเนี่ยเห็นว่าปิ้นออกมาเลยถูกปะแต่พอมาเป็นอนิเมะเราจะเห็นว่า ระเบิดทีเดียวแล้วจากนั้นโนบาระเนี่ยก็ลงไปนอน ซึ่งแน่นอนแหละว่า damage มันต่างกันคุณเชื่อไหมนะฮะว่าจริงๆแล้วเนี่ยผมไม่ได้คิดเองคนเดียวนะ ผมรู้สึกว่าตอนที่อนิเมะได้มีการฉายไปที่หน้าของโนบาระมันรู้สึกให้ความหวังว่าจะรอดมากกว่ามังงะงงงงหมายความว่าไงครับพี่ คือผมกำลังจะสื่อว่าสิ่งที่แมปป้าทำออกมาเนี่ยมันเหมือนกับให้ความหวังว่าโนบาระจะมีโอกาสรอดมากกว่ามังงะเท่านั้นเอง แต่ว่าจนถึงเนื้อหาของมังงะตอนล่าสุดเท่าที่เราทราบนะฮะเราก็จะเห็นว่ามังงะนะตอนนี้กลับกลายเป็นว่าตัวของโนบาระเอียงไปทางว่าตายแล้วซะงั้นจากนั้นบทเธอก็ได้เงียบมายาวเลย และก็อย่างที่เราทราบกันนะฮะถ้าเกิดกลุ่มคนกลุ่มไหนมีความหวังเรื่องของโนบาระก็จะมีกลุ่มหนึ่งนะฮะมาคอยดับฝันของเขาเสมอ เขาบอกว่าในกรณีของโนบาระเนี่ยความเสี่ยงที่สุดในฐานะแพทย์นะฮะที่ได้เคยเจอเลยคือดวงตาเนี่ยมีหลอดเลือดมาก ถึงแม้ว่าเราจะเห็นแค่ว่าดวงตาช่วงนั้นระเบิดก็ตาม แต่ว่าดวงตาของโนบาระเนี่ยมันพุ่งออกมาจากเบ้าอย่างรุนแรง แล้วมันจะเกิดกรณีการเสียเลือดการไหลเวียนของโลหิต และส่งผลให้เซลล์เนี่ยขาดออกซิเจน ดังนั้นแล้วโนบาระมีโอกาสตายสูงแน่นอนนะฮะเนื่องจากเกิดอาการช็อกทางโลหิต แต่ว่าตัวละครที่โทโดได้มาด้วยอาคมของเขาเนี่ยก็ไม่ธรรมดาเช่นกัน ถึงขนาดที่ว่ามีการเปิดตัวตัวละครอย่างนิตะเข้ามาเนี่ยแต่ถ้าเกิดนิตะจะไม่สามารถช่วยโนบาระได้เลยเนี่ยก็จะเป็นการเปิดตัวที่แรงโง่ไปนิดของนิตะ โดยฝั่งของความหวังเนี่ยก็ได้มีการให้เหตุผลว่าความสามารถของนิตะที่เราเห็นเลยคือ 1 การหยุดความเจ็บปวดที่ได้เกิดขึ้น แน่นอนนะฮะว่าสิ่งนี้ไม่สามารถช่วยโนบาระได้ 2 คือหยุดการลุกลามของอาการบาดแผลไม่ว่าจะเป็นหยุดอาการเสียเลือดหยุดอาการติดเชื้อหยุดอาการลุกลามบาดแผลในสมอง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยจากความสามารถของนิตะเนี่ยมันจะเป็นการหยุดอาการที่ได้เกิดขึ้นทางกายภาพ เพราะฉะนั้นแล้วโอกาสที่โนบาระรอดนั้นก็ยังสูงอยู่ดีอ่ะต่อมาเข้าสู่หัวข้อต่อมานั่นก็คือฉากที่โทโดใช้โคคุเซนแต่ว่าอย่างที่เราทราบกันว่าต่อให้โทโดต่อยหรือว่าตีแทบตายเนี่ยยังไงซัดตัวของโทโดก็ไม่สามารถทำอะไรไมโตะได้ ส่วนสาเหตุที่ว่าทำไมตัวของยูจิถึงสามารถโจมตีทางวิญญาณกับไมโตะได้เนี่ยมันง่ายมากเนื่องจากว่าตัวของยูจิเนี่ยสามารถโจมตีทางวิญญาณได้โดยตรงนะโดยที่ตัวเขาไม่รู้ตัว นั่นเป็นเพราะว่าตัวเขาเนี่ยมีซุคุนะ เพราะฉะนั้นแล้วเขาเนี่ยจึงมีความเข้าใจเรื่องของวิญญาณที่แตกต่างกันออกไป พอเราได้กลับมาคิดเรื่องนี้แล้วนะฮะแล้วไปเทียบกับมังงะตอนล่าสุดเราก็จะคิดว่าเอ๊ะหรือว่าจริงๆแล้วยูจิมันโจมตีทางวิญญาณใส่ซุคุนะวะ สังเกตนะฮะในตอนที่ซุคุนะมันสั่นๆในตอนนั้นนะไอ้มังงะตอนล่าสุดอะมันอาจจะเป็นเพราะว่าตัวของยูจิเนี่ยสามารถโจมตีทางวิญญาณได้ก็ได้ เดี๋ยวไอ้เรื่องนี้เนี่ยเราจะมาวิเคราะห์อีกทีนึงก็แล้วกันเพราะมันเป็นเรื่องของมังงะเนาะเอาเป็นว่าเนื้อหาที่เราเห็นในตอนนี้เนี่ยผู้ที่เคยต่อสู้กับไมโตะและสามารถโจมตีไมโตะได้โดยตรงทางวิญญาณก็จะประกอบไปด้วย 1 ตัวของอิตาโดริยูจิ 2 เลยคือโนบาระตัวของโนบาระเนี่ยมีพลังอาคมที่ดีและสามารถจัดการกับไมโตะได้ 3 คือเมคามารุในหุ่น ultimate เมคามารุนั่นเอง และจากเมะนะตอนนี้นะฮะมีบางคนสงสัยว่าทำไมฉากที่โทโดมาคนมันถึงยืนนิ่ง คือไม่แน่ใจนะฮะว่าผมคิดว่าหลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะเหตุผลที่ตอนที่โทโดได้มีการมาครั้งแรกแล้วเขาได้พบเจอคนปกติยืนนิ่งอ่ะเป็นเพราะว่าคนพวกนั้นเนี่ยมันโดนอาณาเขตของอาจารย์โกโจกลางไว้ไงคือผลของอาณาเขตอาจารย์โกโจมันยังอยู่เว้ยเพราะฉะนั้นแล้วคนพวกนั้นเนี่ยก็เลยยืนนิ่ง ยังคงยืนรับข้อมูลต่อไปเรื่อยอะไรเงี้ยและตรงฉากนี้แหละที่เราจะได้เห็นว่าโทโดเนี่ยเขามีความสามารถในการตัดสินใจของจริงเว้ยคือแบบเขาเห็นปุ๊บสถานการณ์เป็นอย่างนี้ปุ๊บเขาตัดสินใจได้เลยว่าเขาจะทำอะไรต่อรู้แล้วว่านะตอนนี้อาจารย์โกโจไม่อยู่สิ่งที่ต้องทำเลยคือการจัดการกับความสามารถที่สุดและการไปสมทบกับบราเธอร์คุณลองคิดดูแบบขำๆนะฮะฉากการปรากฏตัวมาของโทโดนะภาคนี้เนี่ยแม่งเท่จัดเลยแล้วคุณลองคิดดูดิถ้าเกิดยูจิกำลังต่อสู้กับสุคุนะในมังงะตอนล่าสุดและโทโดโผล่มาช่วยอ่ะแม่งจะไม่เท่กว่านี้สัก3เท่าเลยวะคุณคือแบบเอาจริงผมอ่านมังงะมาผมรู้สึกว่าโทโดปรากฏตัวมาเนี่ยไม่ได้หวือหวาเท่ากับอนิเมะเว้ยอนิเมะปรากฏตัวมาคือแบบไอ้เหี้ยโคตรหล่อแล้วประเด็นเลยคือเอฟเฟกต์แม่งแบบใส่จัดเต็มอะแม่ป้าจัดมาคุณจะเห็นว่าสร้อยคอนี่คือแบบพลิ้วไหวตลอดอะฟิวฟิวฟิวผมว่ามังงะประมาณ2ตอนหน้าคุณก็ได้เห็นแล้วล่ะว่ามีอะไรอยู่ในสร้อยคอของโทโดแล้วมึงก็จะแบบเอาเงี้ยเหรอ บราเธอร์เอาเงี้ยเหรอและคอมเมนต์ส่วนใหญ่ที่ได้พูดถึงโทโดเนี่ย 30% นะฮะได้พูดไปในทางที่ว่าฉันดีใจที่ได้เห็นโทโดนั้นกลับมาคู่กับยูจิอีกครั้ง ยังมีคอมเมนต์หนึ่งก็จะบอกว่า the best duo of modern shonen ประมาณว่าคู่หูที่ดีที่สุดของโชเนนนะตอนนี้อะไรทำนองนี้ แล้วผมคิดว่าคงจะมีแค่นิตาคนเดียวมั้งที่ได้คิดว่า เอ๊ะทำไมหน้าตาของยูจิกับโทโดถึงไม่ได้เหมือนกันเลยทั้งที่เป็นพี่น้อง ผมว่าไอ้หมอนี่น่าจะยังเอ๋ออยู่นะ เพราะบทบาทล่าสุดของนิตาเนี่ยก็ไม่ได้โผล่มาเลยเว้ย คือบทบาทแม่งมีแค่ในภาคชิบูย่า เพราะฉะนั้นแล้วถ้าเกิดแม่งยังไม่สามารถช่วยโนบาระได้นี่คือแบบบทแม่งยังจืดเลยนะคุณเอาล่ะนะครับพูดไปพูดมาแม่งคือ 7 นาทีไปแล้วคุณเชื่อไหมผมเลื่อน scroll ใน Reddit เนี่ยกะจะพูดสักครึ่ง scroll ไอ้เหี้ยกูเลื่อนมายังไม่ถึง 40% เลยครบ 7 นาทีละอ่ะไม่เป็นไรนะฮะคุณลองไปหาอ่านเองก็ได้เดี๋ยวผมปักลิงก์ไว้ให้ใครที่แบบดูแอนิเมะแบบจบๆมาแล้วแบบอยากรู้ว่าแบบแต่ละคน feedback ยังไงอ่ะก็ดูตาม YouTube Reaction หรือว่าตาม Reddit ที่เขาได้มีการลงไว้อะไรเงี้ยคุณก็จะรู้สึกแบบมีเพื่อนดูไปด้วยเข้าใจปะบางคนแม่งดูอยู่คนเดียวไงแม่งก็แบบยิ้มอยู่คนเดียวเหมือนผมอะผมดูอยู่คนเดียวเว้ยรู้สึกแบบโอ้โหโคตรเท่เลยว่ะโอ้โหเหี้ยภาพแม่งอย่างดีเอาจริงๆนะคือการที่เรามีเพื่อนดูหรือว่าแบบมีใครสักคนที่แบบแม่งโชว์ปฏิกิริยาหรือแบบคอมเมนต์มาว่าคลิปนี้เป็นยังไงอะไรเงี้ยมารู้สึกเหมือนกับว่าเรากลายเป็นโทโดที่แบบกำลังบรรลุแบบร่างออไม้ไปแล้วอะแบบโอ้โห IQ 1,800,000มันรู้สึกดีขึ้นจริงๆนะคุณนี่พูดจริงโอเคนะฮะก่อนจากกันไปใครต้องการเติมเกมเซตัง .com ยินดีให้บริการสามารถเช็ค rate ก่อนได้ลิงก์นี่มีการปักไว้แล้วที่ description วิดีโอคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายครับสวัสดีครับ